สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะกำลังจะเกิดอะไรขึ้น จากนี้ไป 7 วันนะคะ พลังงานไพ่ของบางคนอาจจะหมายถึงว่า 1 เดือนถึง 6 เดือนก็เป็นไปได้นะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ราศีตุลราศีกุมและราศีมิถุนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน พลังงานเป็นแบบตะวันตกนะคะ ถ้าคุณยึดถือเป็นโหราศาสตร์ไทยในความเชื่อของคุณ แล้วถ้าดูช anel นี้แม่นหรือตรงก็สามารถรับชมได้ยินดีต้อนรับนะคะ รายละเอียดนะคะ หมอแจนปักหมุดที่คอมเมนต์ไว้ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดการใช้บริการ channel ของหมอแจน การดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคล มีราคาบอกนะคะ แอดไลน์พร้อมโอนนะคะ เอาราคาขอบคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุลมเราจะมารับพลังงานกันเลย หมอแจนได้อธิษฐานและเปิดไพ่ไว้ให้คุณแล้ว หมอไม่แน่ใจว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นงานเงินความรักความสัมพันธ์เพราะช่องเราเน้นความสัมพันธ์อยู่แล้วล่ะนะคะ ให้คุณฟังตั้งแต่ต้นคลิปถึงจนจบคลิปนะคะ ข้อความบางข้อความถ้ามันสะท้อนถึงตัวคุณ ให้คุณนะคะนำมาปรับนะคะใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับสถานการณ์จริง ให้มันสมเหตุสมผลนะคะ แต่ถ้าเกิดบางข้อความที่มันดีเกินหรือไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ใช่สถานการณ์ของคุณปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ชาวธาตุลมนะจ๊ะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลย คุณได้ไพ่นะคะ Ace of Wands แล้วก็ 10 of Wands 7 Wands of Wands นะคะ พลังงานไพ่ The Lover Queen of Cups Two of Pentacles นะคะ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะ สิ่งที่หมอเปิดไว้ด้านใต้นะคะ สิ่งที่คุณมองไม่เห็น สิ่งที่คุณไม่รู้ที่มันกำลังจะมานะจ๊ะ เขาบอกว่า ชาวธาตุลมนะคะ คุณรู้สึกว่า เนี่ย คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณกำลัง แบบเหนื่อยหรืออึดอัดหรือล้ากับความรู้สึกของตัวเองจริงๆ ทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้นะคะ กับความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนมีความไม่เข้าใจ คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่าง คุณอยากจะทำอย่างไรก็ได้ให้ประคับประคองความสัมพันธ์ คุณกำลังคิดทบทวนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ห่างไกลกัน การไม่ค่อยได้สื่อสาร การไม่ค่อยได้เจอ มันมีพลังงาน energy ว่า เดี๋ยวหมอขอพูดนิดหนึ่งสำหรับชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดิน หรือชาวธาตุน้ำที่มาส่องชาวธาตุลม พลังงานนี้มันจะสามารถสลับมาเป็นของคุณ โอเคไหมคะ ตามนี้นะจ๊ะ ถ้าพลังงานสลับไปสลับพลังงานเอาเองนะคะ คุณคิดวนเวียนเนี่ยนะ อารมณ์ของตัวคุณเนี่ย จะได้กลับมาคุยกันไหม เขาจะยังโอเคไหม จะไปต่อ จะสู้ดีไหม จะเริ่มความรักความสัมพันธ์ดีไหม มันเป็นการสับสนลังเล คือคุณอึดอัดกับความรู้สึกตัวเอง หมอเชื่อว่านะคะ บางคนนะคะ คนของคุณ นะไม่แสดงออกความรักความรู้สึกให้คุณและคุณเบื่อในการติดต่อสื่อสารที่คุณกำลังรู้สึกว่าฉันเบื่อมากเลยที่จะต้องประคับประคองหรือดันความสัมพันธ์เหมือนฉันทำงานหนักเองในความสัมพันธ์อยู่คนเดียว ฉันพอแล้ว ฉันจะไปจากตรงนี้ฉันจะอยู่เฉยๆฉันจะไม่พยายามไม่รู้ฉันจะต้องไปสู้รบปรบมือกับใครคนที่มาหาเขาเยอะแยะมากมายก่ายกองรายล้อมสิ่งที่คุณเห็นนะคะและที่สำคัญฉันนะคะจะพยายามไม่รู้สึกหรือฉันจะเอาชนะใจเขาได้ยังไงให้เขาแสดงออกความรักให้เขาสะเทือนสักทีหรือว่าเอาไฟลนก้นเขาไปเลยไหมให้เขาแสดงออกซึ่งความรู้สึกว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือรู้สึกร้อนหนาวเย็นอะไรบ้างไหม นะคะคุณกำลังคิดทบทวนตรงนี้ นะด้วยอะไรคะด้วยการอาจจะเป็นการนั่งสมาธิไปสวดมนต์ไหว้พระวิปัสสนาหรือคุณกำลังจะเดินทางไปบำเพ็ญหรืออะไรก็ได้นะคะคุณพยายามบล็อกความรู้สึกตัวเองไม่ให้คุณคิดไม่ให้คุณเซนซิทีฟไม่ให้คุณคิดอารมณ์สวิงไปสวิงมานะคะนึกออกไหมคะ โอเคถ้าคุณเป็นคนที่พยายามคุณบอกพอและฉันเหนื่อยฉันจะวาง ถึงแม้ในความรู้สึกเราเนี่ยนะคะโอเคบางคนมันอาจมีการแบบพยายามไม่รู้สึกความรู้สึกของเราถ้าคุณเป็นคนที่แสดงออกความรู้สึกหรือ action มาเยอะแล้วคุณบอกคุณเหนื่อยคุณพอแล้วบางคนคุณบล็อกคนนี้ นะคุณจะไปข้างหน้าคุณบล็อกแหละ ถึงคุณรู้สึกว่าคุณมี passion มีแรงดึงดูดกับคนนี้มากเท่าไหร่ฉันถ้าเขาไม่รู้สึกกับฉันฉันจะไปจากตรงนี้มันไม่คุ้มในการลงทุนมันเสียเวลาเสียความรู้สึกและฉันก็เหนื่อย ฉันจะต้องแบกไม้หรือไปสู้รบปรบมือกับใครอะนะแบกไม้เพื่อไปสร้างบ้านและเขาก็นั่งอยู่เฉยๆโดยที่ เรามาสร้างบ้านด้วยกันไหมเรามา commitment กันไหมเขาก็เฉย เขาก็ไม่สนใจเราแสดงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแสดงกายกรรมทุกอย่างแล้วเขาก็เฉย นะคะแต่ นะคะเนี่ยแหละไอ้คนที่เฉยนี่แหละ พอคุณรู้สึกว่าพอสักทีนะคะพลังงานนี้อาจจะสลับไปก็ได้นะคะทีนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะกลับมารักตัวของคุณเอง คุณเหนื่อยและคุณจะหลับตาให้กับความรักคุณจะฟังเสียงนะหัวใจของตัวคุณเองคุณบอกฉันขออยู่นิ่งๆสงบในที่ของฉัน จะไม่คิดและจะไม่ไปตรงนี้จะไปที่อื่นนะคะนึกออกไหมเอาง่ายๆคุณไม่เอาพลังงานของคุณไปจดจ่อหรือไปวิ่งตามเขาพลังงานนะคะไปโฟกัสที่เขาคุณบอกโอ้ยพอสักทีเหอะฉัน นะคะจะมี passion ไอเดียหรืออะไรต่างๆที่คุณรู้ว่ารู้สึกว่าฉันอยากได้ความรักคนคนนั้นที่มั่นคงกับฉันฉันอยากได้ความรักความสัมพันธ์คนที่พร้อมจะสร้างบ้านสร้างครอบครัวหรือ commitment กับฉันคุณจะชัดเจนกับตัวเอง จะชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองว่าฉันต้องการได้อะไรแต่ถ้าใครบางคนที่รู้สึกว่า ไม่ได้ให้อะไรกับฉันเลยให้ฉันทำงานแบกภาระความรู้สึกคนเดียวในความสัมพันธ์และพยายามบล็อกหรือกันฉันไม่ให้เข้าไปถึงเขา นะคะแต่บางทีเขาก็ทำเหมือนรักฉันหรือฉันจะไปเขาก็ยื้อฉันไว้อะไรสไตล์เนี้ยนะคะ on on off off ในอารมณ์ feeling ของคนคนนั้นเป็นอารมณ์ไม่แน่นอนไม่รู้เอายังไงกับฉันนะฉันเหนื่อยเหลือเกิน ถ้าคุณเป็น energy นี้คุณจะกลับมารักตัวเองนะเขาบอกว่ามันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเมื่อคุณ move on ไปหรือเมื่อคุณบล็อกคนคนนี้คนคนนี้จะรู้สึกว่าอ้าว เฮ้ยรู้สึกเหงารู้สึกไม่มีคุณไม่ได้รับความรักไม่ได้รับความห่วงใยดูแล take care นะรู้สึกเหมือนช็อกตกใจ นะคุณจัดการเลยแบบจัดการแบบยังไงคะเปรี้ยงนะคะพังความสัมพันธ์เนี้ยเพราะอะไรคะจักรวาลบอกว่าสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเนี่ยสิ่งเนี้ยที่จะเกิดขึ้นเพราะอะไรคะคุณจะต้องทิ้งพลังงานนั้นแล้วเพราะทำไมคะชาวธาตุลม หรือคนที่สองนะจักรวาลเขาจะเข้ามาแทรกแซงคุณแล้ว นะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความมั่นคงมันโค้งไปโค้งมาเนี่ยค่ะคุณควงเหรียญอยู่นั่นแหละโค้งไปโค้งมา10ไม้เท้าเนี่ยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้แล้วคุณก็เซนซิทีฟอ่อนไหวกับความรักความสัมพันธ์นี้ นะไม่มีอะไรที่แบบเหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวความสัมพันธ์มันจะต้องสมดุลถูกไหมคะเพราะว่าจักรวาลก็เลยเข้ามาแทรกแซงคุณว่าโอเคอนาคต คุณจะเจอใครสักคนที่เขาแสดงออกความรู้สึกต่อเมื่อคุณยอมจักรวาลว่าโอเคฉันยอมจำนน ฉันยอมปล่อยพลังงานไปให้จักรวาลจัดการเพราะ Tower คือสมมุติว่าถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันคุณไม่ควรจะ action ทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าที่จะได้รับให้และได้รับนะคะ อันนี้นะคะไปพิจารณาเอาเองว่าเอามาปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณว่ามันอยู่ในจุดอะไรจุดไหนนะคะ นะเพื่อนๆชาวธาตุลมเขาบอกว่านะคะ เนี่ยปกป้อง protect หัวใจตัวเองจักรวาลก็เลยเข้ามาแทรกแซงนะตอนนี้คุณควรทำอยู่นิ่งสงบอยู่กับจิตวิญญาณของคุณเงียบๆหมอเชื่อว่าจะมีใครบางคนเนี่ยที่จะตื่นรู้ เขาเรียกว่าอะไรอะได้คำตอบอะได้คำตอบในความเป็นจริงนะ ได้คำตอบอยู่ในความเป็นจริงใช้เหตุผลไม่ใช่อารมณ์ feeling ความรู้สึกหรือบางคนคุณจะเดินออกจากพลังงานของความรักและเบื่อเหนื่อยไม่เอาความรักแหละตอนนี้นะคะไม่คิดไม่เอาไม่อยากได้คนใหม่เลยทั้งนั้นฉันจะอยู่เงียบๆปลีกวิเวกสันโดษหรือไม่อยากติดต่อสื่อสารกับใครกับมวลมนุษย์ทั้งมวลเลยกับใครก็แล้วแต่ที่มาข้องเกี่ยววอลแวร์นู่นนี่นั่นจะคุยหรืออะไรฉันเบื่อหน่ายฉันอยากอยู่คนเดียวคุณปกป้องหัวใจคุณเองตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ขั้นตอนที่ควรเยียวยาแล้วรักตัวคุณเองเพราะคุณเหนื่อย พลังงานที่คุณมองไม่เห็นนะเขาบอกว่าดึงพลังงานเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งเนี่ยนะคะเป็นพลังงาน The Fool กับ8ถ้วย สิ่งเก่าปล่อยมันไปนะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นของคุณนะ เขาจะต้องทำงานในความสัมพันธ์คือการเริ่มต้นใหม่ เขาจะต้องเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่น คุณผู้หญิงนะ ผู้ชายของคุณจะต้องวิ่งมาตามคุณ มาจีบคุณ มาขอเบอร์โทรคุณ มาขอความสัมพันธ์กับคุณ ทำงานในความสัมพันธ์เอง เป็นการเริ่มใหม่ แล้วคุณก็ค่อยจะตอบอีกทีหนึ่งว่า ฉันจะเอาไหมคนนี้ ฉันขอคิดดูก่อน หรือฉันจะคุยไหม หรือเขาจะพยายามสักแค่ไหนแหะจักรวาลบอกแบบนี้นะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคนของคุณ ตอนนี้มันเป็น energy พลังงานของเหมือนคนที่เป็นคู่ twin flame ตอนนี้คุณต้องแยกออกไปก่อน นะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง ถ้าคุณได้ความสัมพันธ์นี้ขนาดนี้เราจะเหนื่อยไปทั้งชาติเลยค่ะ คุณผู้หญิง เนี่ยฟังไว้นะคะ มันไม่สมดุล มันไม่สมดุลนะคะ เราจะมีความสุขนะคะ เพราะว่าอะไรคะ คนที่ความสุขอยู่ตรงนี้ ถ้าความสุขอยู่ที่คุณ ถ้าเขาไม่มีคุณ เขาไม่มีความสุข เขาต้องวิ่งมาหาความสุขของเขา เขาต้องมุ่ง ทำยังไงก็ได้ให้คุณน่ะกับเขานะคะ มาเรียนรู้กันใหม่ มาปรับความเข้าใจ มาได้เจอกัน มาได้คุยกัน และจะต้องมุ่งมั่น commitment มุ่งมั่นไปสู่การ commitment นะ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นเนี่ย judgment การกระทำของเราและการกระทำของเขา ตอนนี้คุณอยู่สวยๆแล้วหล่อด้วยตัวของคุณเองเลย ไม่ต้องคิดอะไรค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ปล่อยนะ เอาพลังงานมารักตัวคุณเองนะคะ หลับตาลงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หลับตาลง นั่งสมาธิ meditation หมอเชื่อว่ามีชาวธาตุลมบางคนนะคะ คุณสงบสติอารมณ์หรือนั่งสมาธิอยู่ในห้องตัวเอง หรือบางคนคุณอาจจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่แบบว่า ฉันจะไปจากตรงนี้ ใครบางคนมีโอกาสที่แบบว่าจะย้ายนะคะ ย้ายบ้าน ย้ายสถานที่ ย้ายอะไรอะ ย้ายอะไรอะ ย้ายงาน เปลี่ยนงาน เดินทางไปดูงาน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไปหาสถานที่สงบสงบนะคะ ย้ายงาน ย้ายบริษัท <laughs> ย้ายความสัมพันธ์ใหม่นะ เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ รักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ มีพลังงาน ชาวราศีมิถุนขึ้นมา แน่นอนแหละ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่มีใครมาชอบหรือสนใจเรานะคะ แค่เราทำไมคะ รู้คุณค่าในตัวตนของตัวเอง เอาล่ะนะคะ สิ่งที่จักรวาลบอกเลยแนะนำโอ้ เป็นพลังงานที่ move on เคลื่อนตัวเลยนะคะ 2ถ้วย ว้าว 8ไม้เท้า เอาละค่ะ ไปข้างหน้าเลยนะคะ ไปข้างหน้าเลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเห็นไหมคะ ชาริออต ใครจะมาวิ่งตามคุณเนี่ยนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอน ใครจะมาวิ่งตามคุณแล้วนะ 2ถ้วย เพื่อให้คุณได้เจอคนคนนี้ เพื่อให้เจอหน้ากัน เพื่อให้ได้จับมือไปด้วยกันนะ เพื่อให้มีการติดต่อสื่อสาร มีการโทรหา เนี่ยเห็นไหมคะ ใครบางคนอาจจะเดินทางไปดูงาน ใครบางคนอาจจะเดินทาง หรือใครบางคนคนของคุณจะเดินทางมาเพื่อเจอคุณนะจ๊ะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครเลย ไม่ต้องเป็นต้องไปโฟกัสที่ใครเลยนะ เมื่อเราถอนพลังงานและเรารักตัวเราเอง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งนั้น ปล่อยมันไปนะคะ ปล่อยมันไป อะไรถ้าเป็นของเรา คนคนนี้ที่ไม่ได้ให้ commitment หรือไม่ได้ชัดเจน เขาจะมาวิ่งตามเรา ถ้าเขาเป็นของเรานะคะ เมื่อถึงเวลา หมอบอกแล้วสถานการณ์นี้บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายใน7วันนี้นะคะ เห็นไหมคะ Chariot เราจะไปข้างหน้า มุ่งไปข้างหน้าเลย ด้วยใจที่แบบว่าเราสั่งเราสายว่า ไปแล้วเป็นยังไงวะ ฉันไปเดินทางไปเที่ยวเนี่ยจะเป็นยังไง ฉันเดินทางไปปฏิบัติธรรมวัดนั้นมันจะมีที่นอนไหม พระจะเป็นยังไง แม่ชีจะเป็นยังไง ผู้คนจะเป็นยังไง ยุงจะเป็นยังไง ไม่สนใจ ฉันจะไป เผลอๆเราอาจจะไปเจอเพื่อน buddy partner หุ้นส่วนกัลยาณมิตร นี่คือออกจากบ้านนะจ๊ะ ออกจากบ้านแล้วค่ะ ชาวธาตุลม นะคะ การเคลื่อนไปข้างหน้า เราเจอสิ่งดี คุณดูสิ ถ้าคุณเดินทางคุณเจอสิ่งดี ถ้าอยู่แต่บ้านนะจะไม่เจอ เดินทางเลยค่ะ เราอาจจะเจอเพื่อนกัลยาณมิตร หรือ เขาเรียกว่าอะไร connection ใหม่ที่เกี่ยวกับงานก็ได้นะคะ หรืออาจจะเจอใครบางคน หรือมันอาจจะเป็นแค่พลังงานที่คนนั้นโทรหาคุณ โทรตามคุณ มาตรงนี้สิ อย่าไปนะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ให้เขาพยายามเพื่อคุณนะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าพลังงานสลับไปสลับกันเอาเอง ถ้าพลังงานเราเอามาแบบ apply กับเรื่องของเราก่อนว่า เฮ้ย เขาไม่มีทางกลับมาหรอก เพราะเรารู้อยู่แล้ว เพราะเราบล็อกแล้ว เราตัดสินใจไม่เอา อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณ เพราะคุณตัดสินใจ เราควรออก จากสถานที่นี้ไปสถานที่อื่น หรือไปเซเว่นอื่น ไปเดินทางไปที่อื่นที่เราไม่เคยไป เพื่อเราจะได้มีโอกาสเจอใครบางคนนะคะ นึกออกไหมคะ เพราะว่าChariot มันเป็น energy ของการเคลื่อนไปข้างหน้า หรือการเปลี่ยนสถานที่นะ การเดินทางนั่นเอง ไม่แน่อาจจะมีใครบางคนที่เราจะไปเจอ ชาวต่างชาติได้นะ แล้วก็เป็นพลังงาน energy ของคนที่เป็นอยู่ในเครื่องแบบหน้าตาดีอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะสองถ้วยมันขึ้นนี่แปลว่าในทำนองที่ว่าเพื่อนหรือใครที่เราเจอเนี่ยนะ ก็อาจจะแบบคุยกันถูกคอก็ได้เช่นกัน มันจะสามารถสานความสัมพันธ์ไปก็ได้นะ เห็นไหมคะ เพราะหนึ่งไม้เท้าเริ่มขึ้น passion นะ กับตัวเอง กับงาน กับการเดินทาง ทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ฉันไม่ใช่คนเก่าแล้ว ฉันเป็นคนใหม่ ฉันคิดใหม่ นะคะ นึกออกไหม เนี่ย โอกาสมา พอเราไม่ได้โฟกัสความรักเป็นไงคะ เราบอกโอ้ไม่เอาแล้วความรักฉันเบื่อมันมาเลย เนี่ย เห็นไหมคะ บอกเออจักรวาลหนูพอแล้วหนูเหนื่อย หนูแบบว่าจะไปปฏิบัติธรรมไหว้พระนั่งสมาธิ บางทีคุณอาจจะไปเจอคนคนนั้นที่นั่นก็ได้ ใครจะรู้ได้ ใช่ไหมคะ มันมีหลายคนนะที่เจอคนที่นั่นแล้วเขาได้แต่งงานและได้คบกันเลย แต่งงานและแบบเฮ้ย เนี่ยมันใช่ของฉันชัดๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นไปได้นะ มีราศีมิถุนกับราศีกรกฎขึ้นมา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นราศีนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นราศีก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบ คนที่เครื่องแบบสิ่งที่หมอพูดไปนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีและก็อาจจะดูแล take care เรา entertain เราดีกว่า <laughs> ในสิ่งที่เขาเรียกอะไรอะชัดเจนแสดงการแสดงออกอารมณ์ความรัก feeling ความรู้สึกเนี่ยนะคะเหมือนแบบเราเจอคนที่แบบมันไม่แสดงออกอ่ะมันไม่รู้ร้อนรู้หนาวหมอพอเราไปเจอคนใหม่เป็นไงโอ้โห ดูแล take care รู้ว่าเราจะกินน้ำก็ไปซื้อน้ำมาให้รู้ว่าเราจะเอานั่นเอานี่เนี่ยมันเป็นสิ่งเหมือนที่เราต้องการอ่ะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยจับมือไปด้วยกันไหมเอ้ยอาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงก็ได้หรืออาจเป็นเพื่อนผู้ชายก็ได้นะเป็นเพื่อนสองถ้วยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นความรักเสมอไปนะแบบเฮ้ยดีอ่ะคนนี้ฉันคบเลยอ่ะนะคบเป็นเพื่อนหรือคบเป็นอะไรก็ได้นะเพราะมันเป็น energy ที่เนี่ยโอ้โหแปดไม้เท้าโฟร์ค่ะนะเขาเรียกว่าแปดเศียรหรือจะบอกว่า มันมีเดี๋ยวนะทรายสัญญาณมันมาในหัวหมอแบบนี้นะชาวธาตุลมคือหมอแจนรู้สึกอยากจะพูดว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะเดินทางไปตรงไหนให้ไปตรงนั้นมันจะมีอะไรรออยู่อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะคืออันนี้มันขึ้นมาจากเซนส์ของหมอนะหมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นการไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปบริจาคหรือไปอะไรสักอย่างที่เราไปทำเพื่อผู้อื่นนะไปทำงานเพื่อองค์การการกุศลที่เราแบบ อยากจะไปอ่ะมี passion กับมันให้เราไปคือแบบเอ้ย เนี่ยฉันจะไปตรงนี้ฉันจะไปวัดนี้ฉันจะไปเที่ยวสถานที่นี้เนี่ยให้เราเดินทางไปค่ะเพื่อนๆนะมันเป็น energy แบบนี้นะเพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันเหมือนว่าเนี่ยโอ้โห นะคะ6เหรียญกับเนี่ยสิ่งใหม่ที่เราจะไปเจอใครที่จะมาจ่ายเพื่อเราหรือเราจะไปทำบุญใจบุญสุนทานนะเป็นผู้ให้เห็นไหมคะพลังงาน Empress เรามา พอเราเป็น Empress เราไม่เป็น Queen of Cup และเราไม่ sensitive และเรารักตัวเองเรารักผู้อื่นเราไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมคะเราเริ่มต้นทำความดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเนี่ย เห็นไหมคะสิ่งที่จะได้คืนกลับมาหาเรายิ่งแบบโคตรว้าวเลยอะช่วงเนี้ยอะชาวธาตุลมใครอยากจะไปทำอะไรนะคอมเมนต์บอกหมอแจนอาจจะไปเที่ยวก็ได้หรืออาจจะไปทำอะไรก็ได้นะคะใหม่ๆก่อกำเนิดสิ่งใหม่ ไพ่ใบนี้มันอาจจะหมายถึงว่าคนบางคนที่มารักแล้วมาดูแล take care เราก็ได้นะสิ่งที่เรา manifest ไปอ่ะหมอไม่รู้นะคุณ manifest อะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะ Magician เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยดูสิโอ้โห เราเคยทำดีเราต้องได้ดีแน่นอนนะจักรวาล confirm ให้คุณแล้วคือหมายถึงว่าเราทำดีกับคนนั้นคนนั้นอาจจะไม่ได้ดีกลับมาเช่นเรารักคนนี้เราทำดีแล้วคนนี้มันไม่กลับมารักหนูอะหมอแจนคือเขามีคนใหม่ที่ดีกว่าที่เขาจะต้องมาตอบแทนใส่ให้เราเข้าใจไหมคะหมอเคยบอกแล้วว่าเราทำดีกับคนนั้นคนนั้นไม่ได้มาดีกับตอบแทนกับเราแต่เขาจะให้สิ่งอื่นเรามาเช่นส่งคนอื่นมาให้เราเก็ตไหมคะเนี่ยมันจะเป็นสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าทำดีไม่ได้ดีทำดีเราได้ดีค่ะแน่นอนเพราะ6เหรียญมันขึ้นแล้วอะ6เหรียญคือเราเคยทำดีมาบุญกุศลของเราที่เราจะได้แล้ว นึกออกไหมคะเนี่ยเห็นไหม Empress เนี่ยใครจะไปรู้เนื้อคู่คุณมาเลยเนี่ยเอาสิสิ่งที่คุณไม่เห็นเนี่ยดูเนี่ย6เหรียญเพราะว่าเป็นการมั่นหมายเป็นการจ่ายดูแล take care ห่วงใยนะเพื่อนๆเพราะ Chariot มันเป็นพลังงานราศีกรกฎที่เหมือนแม่ดูแลลูกอ่ะคุณ get เปล่าเนี่ยเห็นไหม เราอาจจะได้เพื่อนก็ได้กัลยาณมิตรที่เอ้ยดีว่ะคนนี้มันพาเราไปเจอสิ่งดีเผลอเพื่อนคนนี้ที่เราไปเจอตรงนั้นเขาแนะนำคนนั้นให้เรานี่มันเป็นได้หมดนะไม่อยากให้เราสิ้นหวังมันมี ตาที่3คุณจะเปิดเนี่ยไปนั่งสมาธิหรือไปบริจาคหรืออะไรก็ได้ให้มันแบบโอ้ยฉันแบบฉันได้แน่ๆไม่จิตเชียดมาไม่ต้องกลัวนะคะแน่นอนว่าเราต้องได้ แต่ไม่ใช่ว่าฉันไปใน manifest ไอ้คนที่มันไม่รู้ร้อนรู้หนาวมันไม่ใช่นะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะคะ get เปล่า get ยังนะเอาฟังตั้งแต่ต้นคลิปถึงท้ายคลิปจ้ะโอเคตามนี้นะเอาราคาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Manifest เลยขอบคุณด้วยเพราะสิ่งนี้หมอเชื่อว่าคุณจะได้แน่นอนเลยเพราะว่า8ไม้เท้าอ่ะมันเหมือน8เซียนคุณเข้าใจไหมคือแบบทางมันโล่งอ่ะทางมันโล่งอ่ะเห็นไหมคะทางมันโล่งอ่ะ เป็นบันไดที่เราจะไปอ่ะ ความรักความสัมพันธ์คนที่เราเจอเฮ้ยทำไมมันเหมือนแบบ เรียนที่เดียวเคยรู้จักกันเรียนที่เดียวกันเอ้าชอบอะไรเหมือนกันที่นู่นนี่นั่นอะไรเอ้าพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วเลยอะไรอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ได้อ่ะภายใน6เดือนนี้มั่นหมายแต่งงานเป็นแฟนอ่ะก็เป็นไปได้นะคะมันเป็นไปได้หมดแหละ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้คาดหวังแล้วอ่ะฉันไม่ได้หวังจะไม่ได้วิ่งตามความรักฉันสบายสบายแล้วจักรวาลก็ถึงเวลาให้เขาก็ให้เรามานะคะนึกออกไหม เอาละนะจ๊ะหวังว่าโอ้มันเป็นข่าวดีนะหมอว่านะคะเนี่ยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อได้รับพลังงานในครั้งถัดไปที่หมอแจนจะทำนะคะชาวธาตุลมนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ